ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประกิตคะ
ครับครับ สวัสดีครับ
ปิงปิงปิดยัง
ก็ปิดไหม
เออเออปิดเปล่า <laughs> เสียวอ่ะ
ตรงนี้มันก็ได้ตังค์แง่แง่
เออปิงบอกให้ปิดพันยี่สิบใช่ป่ะ
เจ็ดจุดนะครับ ครับแต่เจ้าตรงนี้ผมว่าก็
อ่ะ เดี๋ยวพี่นั่งดูก่อน
เจ็ดจุดกับสิบจุดก็ไม่น่าต่างกันมาก
อืมอืมอืม
นะครับเจ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อมันไปเต็มเต็มพันยี่สิบเอ็ดเองเนาะไม่ลงเต็มแม็กอ่ะปิดเลยเจ็ดจุด
ครับครับ ครับ แต่ผมมองว่ามีหุ้นตัวหนึ่ง
short short ตัวไหน
รีบพูดก่อนที่มันจะปิดตลาดได้ไหมครับ
อ่ะเชิญเชิญตัวไหนฮะ
คือ JMT เนี่ยมีการไล่กลับ ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ
อ้าวทำไมอ่ะ
นะครับ ตอนเช้าเนี่ยมันลงไปที่ ยี่สิบ ตอนนี้ไล่กลับมา ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ
ก็แปลว่าเทรนด์มันยังแข็งนะครับโอกาสที่เจ
อ๋อแล้วแม่มาล่ะ
เอ็ม ทีขึ้นต่อยังมี
อืม
แต่ว่า JMART เนี่ย เมื่อเช้าตอนเราคุยกันเนี่ย โอเค มันก็มีการไล่ขึ้นไปนะครับก็เชื่อว่าแฟนๆรายการเป็นคนไล่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ โอ้ปิงขวดหรือเปล่าอ่ะเออ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกดลงมาที่ สิบสองบาทเจ็ดสิบ อีกครั้งนึงเนี่ย ผมแนะนำว่าเราเข้าซื้อเพิ่มได้
ค่ะ อ๋อตรงนี้นะ
นะครับ เพราะว่าธีมไอเดียมันก็ยังเหมือนเดิมว่า JMT ยังขึ้นต่อแบบนี้ นั่นก็หมายความว่า JMART ก็คือ under value นะครับ
อืม
JMT ขึ้นหนึ่งบาท JMART ก็ควรต้องเข้าขึ้นอย่างน้อย สี่สิบ ตังค์
อืม
นะครับ ผมก็คิดว่าลงมาแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งน่าเก็บ นะครับแล้วถ้าเราสังเกตเนี่ยคือมูลค่าการซื้อขาย
อืมตรงนี้นะ
JMART ก็มีเพิ่มขึ้นมากอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็เก็บได้นะครับ
อืมก็สองตัวนะ
ครับ คือ JMT ผมเหมือนเดิมว่า story มันดีเด่นมาก เป็นหนึ่งในยุทธจักรมาก ชอบมากนะครับ ซื้อได้ถือได้ แต่อีกตัวหนึ่งที่เราต้องมีก็คือ JMART
อืม อืม
นะครับ ต้องเอาทั้งคู่
อืม
นะครับ
เจมาร์ทเลยนะ
ใช่ ส่วนฟิวเจอร์ พรุ่งนี้วันหยุด
ค่ะเชิญค่ะ
นะครับเราอาจจะขายปิดนะครับ อ๋อ เราอาจจะ short ไว้แล้วก็จะปิดตรงนี้ เอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญวันพรุ่งนี้ก็ได้ นะครับ ที่เหลือ
แหม่ปิงทำบุญ
ก็ไปกินข้าว ซึ่งถ้า
แหม่กินพี่ไปกินไปทำบุญเลยนะ
ผมแนะนำว่าให้ไปทำบุญที่อยุธยา
<laughs> ทำไมจ๊ะ
เสร็จปุ๊บก็ไปกินกุ้งแม่น้ำ
อุ้ย
ขอกินตัวละพันสองพัน
เออเดี๋ยวปิงไปกินโต๊ะจีนกับพี่กันแล้วกันวันที่หกนะพี่เลี้ยงปิงเลยนะ
ก็สบาย
โต๊ะจีนอ่ะวันที่หกอ่ะ
ครับครับก็
อืม
ยันนี้กุ้งแม่น้ำตัวหนึ่งมันเท่าไหร่แล้วพี่
ไม่รู้ว่าไปซื้อบุฟเฟ่กินบุฟเฟ่ของพี่สามเก้าเก้า
ก็ ผมก็เชื่อว่าถ้าวันนี้คนที่ได้ short ตามฟิวเจอร์มาก็ก็น่าจะได้ตังค์นะครับ
<laughs> อ่ะก็ซื้อสองตัวสะสมไปนะในมุมของปิงนะฮะแล้วตลาดวันพุธว่าเอ้ยวันพฤหัส
ครับครับ คือตอนนี้เนี่ยคือภาพภาพรวมของตลาดเนี่ย ผม มองว่า เอ่อมียังมีโอกาสซึมลงมาอีกเล็กน้อยนะครับ
อืมอืม
ไม่เยอะมากนะครับ ยังไม่ยังคิดว่าไม่เยอะมากนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่าตลาดเรายังมีความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยอยู่ นะครับ แต่ว่าถ้าจะคาดหวังเรื่องฟันโฟเนี่ยอย่าไปหวัง
ค่ะ
นะครับ เพราะว่า valuation ของเราค่อนข้างแพงนะครับ
อืม
Fund flow จะเข้าก็ต่อเมื่อ valuation เราต้องถูกกว่านี้นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย current พี อี มันยังสิบเก้าเท่าอยู่เนี่ยผมว่ามันแพงไป
ค่ะ อืม
นะครับก็อย่าไปคาดหวังตรงนี้แต่ถ้าจะคุยเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยโอเคได้นะครับก็มองว่าเราก็คงปรับลงต่ออีกนิดนึงนะครับ แนวต่อไปที่น่าจะทดสอบก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็มีก็มีความเป็นไปได้ที่จะต้องลงไปทดสอบนะครับ
ค่ะ อืมพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอืมอืม
ครับ
ก็ ก็ถ้าไปตรงนั้นแล้วทำไงต่อ
ถ้าไปตรงนั้นทำยังไงต่อ
เออ
ก็เก็บ พี แอล
เก็บอะไร ฮะ
เอเชียเสริมกิจ
S
เซมา
S K J บาท
ใช่ใช่แล้วก็คือตอนนี้เอเชียเสริมกิจนี่ยิ่งลงยิ่งดีนะผมยิ่งชอบนะ
เท่าไหร่วะ
เพราะว่าถ้าเราซื้อไปก็ dividend แน่ๆ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถามว่าราคาหุ้นถูกไหมโคตรถูกเลยเพราะว่า เอ่อ พี อี ณ ปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่าสิบเท่าอีก แต่ธานีไปสิบห้าเท่าแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นได้ทั้ง
อืม
dividend ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับพี
อืม
อี ก็ต่ำสิบเท่า อี พี เอส growth ปีนี้ก็ตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่ายิ่งลงมาแบบนี้ยิ่งชอบนะก็เก็บไป
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ ก็เก็บสามตัวสี่ตัวที่ว่าเอส
ครับ
เค JMART JMT เหรอ
ครับ ใช่แค่นี้ก็พอแล้วครับเพราะว่าพอร์ตโดยรวมเราก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับเราก็เราก็ถือว่ารอบนี้
อืม
เอาตัวรอดได้เพราะเราก็โอเคให้ท่านได้ขาย
อืม อืม
เอาตังค์เอาไปใช้ใช่ไหมครับเอามาจะเอาใช้บ้างแล้วตอนนี้ก็เราก็มาเริ่มเก็บหุ้นดีๆกันนะครับ
ค่ะ อืมอืม
อย่าลืมปิดฟิวเจอร์เอาตังค์ไปทำบุญพรุ่งนี้ แล้วก็
ฟิวเจอร์ลงมาพันยี่สิบแล้วนะฮะปิงให้ปิดแล้ว
ไปกินไปกินกุ้งแม่น้ำที่อยุธยานะครับ
ค่ะอ่าอยุธยาปิงไปอ่ะพรุ่งนี้
ครับ เอานี่โอ้นี่จะมาถึงพันยี่สิบแล้วฮะ
เออเนี่ยนะพี่นั่งดูอยู่
<laughs>
<laughs> ปิงพันสามสิบปิงก็ได้สิบจุดแล้วแหมเมื่อเช้าเอง
โอเคโอเค ครับครับ ครับ ครับ
อ่าอ่าได้ได้ปิงโอเค ขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับพี่
ค่ะค่ะ